ช่องแชทบอกจันฟุกเลือก perk 2 ชั่วโมง
มันจะสักแค่ไหนกันเจียววะเนี่ยนักรัดเกมเมอร์เนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
มาด่านนี้ไม่ออก
ถ้าเกิดถ้าออกเชลเตอร์วูดี้เฮียเลยนะ
ก็เยอะเกิน โมลี่แดงว่ะ เฮ้ยมันจะมาโมลี่ผมคืนไอเนี่ยมันจะได้โมลี่หรือเปล่าผมบอกเลยนะ อันนี้เป็นการแบบ ย้อนวัย
ย้อนอดีต
ย้อนวันวานย้อนวันวานกันย้อนวันวานกัน
แดง เราได้สไนไว้หมดแล้ว
ผมแอบดู stream มันด้วยนะผม stream snipe มันด้วยนะครับน้องๆผมพูดเลย
เฮียโคตรเฮีย
อุ้ยลงเหล็ก
มันจะเข้าตู้เหรอเดี๋ยวกูจะฟันแม่งให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ลงเหล็กว่ะได้อยู่นะ
ได้อยู่
ผมลากให้ผมลากให้เขาอยู่ใกล้ๆบ้านใหญ่ ไปยังอาจารย์
ใช่เหรอ ผมอยู่เฮ้ย
เนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าผมเลยเขาอยู่ข้างหน้าผมเลยเขาอยู่ข้างหน้าผมเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาเดี๋ยว
เข้าตู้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 เลยเข้าตู้นี้เลยสองตู้
เอาเดี๋ยว เข้าแล้ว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 
ผมลากมาให้ผมลากมาให้ผมลากมาให้รอเลยรอเลยรอเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมออกคนแรกกันพี่
โอเคโอเคเข้า
เขาทำอะไรตรงนั้นวะน่ะไอ้มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
ไอ้นี่เมาเหรอ
เมาอยู่เมาอยู่
เมา
เขาไม่ได้เขามาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าเลยเข้าเลย
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
อ๋อนี่เหรอมันเรียกกูไปเข้าตู้เหรอเด็กเฮีย มาดิเฮ้ยยังไงอะ แล้วยังไงต่ออะ
พี่ไปไหนอะ
เฮ้ย
เจอบอสเจอบอสปะเนี่ยเจอบอสปะเนี่ย
เข้ามา
เฮ้ยมันยิงทะลุได้ไงวะ
ไม่ได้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 
เฮ้ยเอา
แค่เลือดไหลพี่
เฮ้ยเอามาได้แสบตามาได้แสบตา
เสียอะไร เสีย
อะไรมันเหวออะไรอะ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาผมว่าเดี๋ยวเข้ามา
มัน reload ลูกกระสุนยังไม่เป็นเลยมัน reload
กาจะขึ้นหัวแล้วเนี่ย
ไปไหนวะมาแล้วมาแล้ว
เบนหลบหลังตู้เลยนะเบนหลบหลังตู้เลยนะ นะ
คลิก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 
รู้มันรู้เราเล่นตู้
โอ้ย
โคตรไกล
พี่จ้าพี่บอยพี่บอยพี่บอย
ผมว่าตรงนี้ไม่ work
มาดิ
อันตรายแล้วว่ะ
เฮ้ยทำไมทีเดียวล่วงอ่ะ
มึงมาดิ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เขาเจ็บอยู่แล้ว มาแล้วมาแล้วเข้าตู้เข้าตู้
อยู่อยู่อยู่ ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ไม่ได้เข้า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  แสบตาแสบตาแสบแล้วแสบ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 
บอดบอด
แสบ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 อีกแสบอีกแสบอีกแสบ
และบอดอีกบอดและบอดอีก
แสบ
ไปเล่นบ้านฟ้าต้องไปเล่นบ้านฟ้าต้องเล่นบ้านฟ้า
อะไรจานฟุกบ้าดิบ้านฟ้าดีกว่าบ้านฟ้าดีกว่าไปบ้านฟ้าดีกว่าไป
มาแล้วมาแล้วตรงเนินตรงเนิน
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าไปบ้านฟ้าไป
ไอ้บอสมานี่โอ้ยหลอยว่ะเฮียตัวโคตรหลอยเลย เฮ้ยตัวนี้โคตรลอย
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าเจอบ้านฟ้าเจอบ้านฟ้าเจอบ้านฟ้า
ไปไปบ้านฟ้าบ้านฟ้ารวมตัวบ้านฟ้ารวมตัวบ้านฟ้า
โอ้ยเขาไล่บอสอยู่บ้านใหญ่
นี่มันยิงโดนอยู่นะนี่มันตัวแข่งบียอน
อ๋อมีคนไป spoil จานเจมีคนไปบอกในช่องแชท
ไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันบังคับวิ่งมันต้องบังคับวิ่ง
ใช่ใช่บ้านฟ้าจะทำอะไรได้อยู่ดี
เฮ้ย
ยังไม่เสร็จจานเจยังไม่เสร็จ
เฮ้ยผมทำลายโทเทมนะผมทำลายโทเทมนะ
ตรงนี้มีอันนึงปะ
ทำลายโทเทมทำลายโทเทม
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
โอเคโอเค
ผมทำลายอันนึงนะ บอสวิ่งเข้ามานี่ได้
ให้ไปไหน
บอสวิ่งเข้ามานี่ได้บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
บ้านฟ้า
มายังมายัง
มาแล้ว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 เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วตู้แรกตู้แรกผมตู้แรกตู้แรกตู้แรกผมตู้แรกผมตู้แรก
โอเคโอเค บอสเข้าบอสเข้าบอสเข้า
ผมเข้าไม่ได้พี่เลือดไหล
มาดิ
มันโดดได้แล้วหรือยังวะเนี่ย
ต้องใกล้ต้องใกล้ต้องรอเข้ามาใกล้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันออกอย่างนี้เฉย
เขาไปหาเขาไปหาผมจะไปที่ไม้
มันหาอยู่มันหาอยู่มันหาอยู่มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอ
พี่ต้องกดชิปออกนะพี่
จารเจ
พี่ต้องกดชิปออกนะตอนออกอ่ะ
จารเจเข้ามาจารเจ
เดี๋ยวกำลังอ้อมไปกำลังอ้อมไปกำลังอ้อมไป
ระวังโดนยิงระวังโดนยิง
มานี่อุ้ยเอ้าทำไมหลุดอ่ะ
เงยหน้าเงยหน้า เงยหน้าเลยเงยหน้าเลย
หา
อยากอุ้มอยากอุ้ม
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร
เฮ้ยลงไม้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 
เฮ้ยล้มล้ม
ไอ้น้อง ไม่ทันไอ้น้องไอ้น้อง
บล็อกอยู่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 
เฮ้ยเอ้า
ปั่นไฟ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 อยู่ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟปั่นไฟอยู่
จะบอดจะบอด เข้าตู้ยังเข้าตู้ยังเข้าตู้ยัง กลัวตายหมด กลัวตายหมด
เราจะตายกันหมด
เข้ายังเข้ายังเข้ายังปั่นไฟล่ออยู่ปั่นไฟล่ออยู่
ยังไม่ได้ผมไม่ได้ผมดีอยู่กูดาวอยู่กูดาวอยู่
แสบตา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  แสบตาแสบตา
ฆาตกรจูบฆาตกรจูบ
ฆาตกรเข็มฆาตกรเข็ม
อะไรอ่ะฆาตกรแคมเฉย เฮ้ยเราไป regroup heal กันเปล่า
ผมอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
บอยติ๊กทำอะไรเขาไม่รู้เรื่อง ฆาตกรไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อะไรนะฆาตกรขี้เฝ้าเกินผมไปแล้วว่ะผมไปแล้วว่ะ
สุดว่ะ
ผมอยู่บ้านใหญ่ผมอยู่บ้านใหญ่
โอ้ฆาตกรแคมป์ว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้สนใจอะไรเลยมองฮุกเลยมองฮุกเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยสามเครื่องยังทันอ่ะ
เออปั่นไปละ โอ้ฆาตกรขี้เฝ้าเกิน เฮ้ยดูมันยืนดิดูมันยืนดิมันยืนมันหมุนตัวด้วยว่ะ
จูบเลยยุงจูบเลย
ไปเราเอาเสร็จเราเอาเสร็จมาช่วยน้องบอสดิ
โอ้จบแล้วตำนาน
มีจานเจก่อนนะฮิวจานเจก่อนผม
โอเคโอเคโอเค
เฝ้าอยู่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 จูบเลยจูบเลย
เราเข้าพร้อมกันป่ะเดี๋ยวเราเข้าพร้อมกันป่ะพี่บอยพี่บอย
ได้
ล็อกแล้วไม่กล้าเดินแล้วหลงป่าหลงป่า
ไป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 เฮ้ยเดี๋ยวฮิวเสร็จทัน
ไปแล้ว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 ไปตรงนั้นแหละไปโกดังไปโกดัง
ทันเข้ามานะ
เข้าด้านหลังเข้าด้านหลังจะถึงแล้วจะถึงแล้วสามไม่ถึง
โอเครู้เรื่อง
พี่บอยสวยพี่
ไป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 พี่ไปพี่ไปพี่ไปพี่มันมากระทืบเครื่องมากระทืบเครื่องมากระทืบเครื่อง
กูมันเมตา2016เว้ย
กลับไปแล้ว
สายเฝ้าอยู่เนาะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ต้องเท
เมตาเก่า
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วนะกลับไปแล้วนะกลับไปแล้วนะ
เมตาเก่าเว้ย
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ผมปั่นเครื่องเดิมผมปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิม
บัมดัก
พี่บอยเดี๋ยวผมไปเคลียร์โทเทมข้างบนก่อนชั้น2
โอเคโอเค
โอเค
อ้าว
บอส บอส สวยสวย
อย่า
แต่ตาบอสแต่ตาฉีกไปบอสแต่ตาแต่ตา
บอสไปใช้ชีวิตใช้ชีวิตน้องบอส
ปาหินตัวอะไรครับ
เอข้าง
ย่อแล้วกด E ย่อแล้วกด E จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
ข้างบนไม่มีโทเทมว่ะ
เขาไม่ไล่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 นะทิ้งนะทิ้งนะ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
นะอยู่ผมอยู่ผม
ไอ้ผมแค่โทเทมตรงเนินสวัสดหาดสวรรค์
ปั่นอยู่แท้งน้ำ
โอเค
เขาไม่ไล่เขาไม่ไล่เขาทิ้งเขาทิ้งเขาหาบอสเขาหาบอส
ผมแค่โทเทมไปอันที่สอง
ตอนนี้บ้านฟ้า
โอเคหาที่แอบก่อนจะกัน
หลอนแล้วเหรอหลอนแล้วเหรอเขาเนี่ยหลอนแล้วเหรอ
ไม่ไล่เขาไม่ไล่ผมเขาไม่ไล่ผม
แต่ฟุกมันหลอนมาแหละ
ไล่แล้วไล่แล้วไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ทิ้งนะทิ้งนะ
โอเคโอเค
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่บ้านใหญ่
ผมแค่โทเทมอันที่สองแล้วนะ
กูได้ยินเหมือนเสียงคนเจ็บอ่ะห่วยเจติ๋มเลยไอ้สัตว์กูนึกว่าไอ้เฮียเล่นเกมปั่นไฟไม่โผล่มาเลยเจอะหน้าหีเลยเจอะ
ผมแพ้ที่สามให้ผมเจอที่สามแล้ว
โอเคโอเค
ไอ้บอสฮิวบอส
ใครวะเนี่ย พี่บอยเหรอ
เอง
อ๋อโอเคบอสบอสอยู่บอสก่อนอยู่บอสก่อนอยู่บอสก่อน
ตรงนี้มีสองเครื่องเลยในป่า
เขาอยู่แทงน้ำเขาอยู่แทงน้ำอยู่กลางแมปตรงเนินตรงเนินตรงเนิน
เข้าตู้เข้าตู้
แล้วหลังหลังหลัง
ไอ้เหี้ยแล้วน้องบอส
ไอ้บอสคานมาบอส
คานมาโมลี ไอ้เหี้ยมันโมลี กลัวแพ้เกินกลัวแพ้เกินโมลี
อุ้ยแตกแล้วหนึ่ง ผู้โชคร้าย
พี่อย่ามาตามตู้นะ
ให้กูเล่นฆาตกร
บอสบอสบอส
นี่ไง
บอสมีกุญแจใช่ป่ะ บอสมีกุญแจใช่ป่ะ
ใช่กุญแจมี
รู้เรื่อง
ต้องปั่นต้องปั่นต้องปั่นสองต้องปั่นสามเครื่อง
ได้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  เดี๋ยวพี่ไปเก็บกุญแจบอส โอ้โหศพน้องบอสดูท่าตายดิ เฮ้ยไม่มีอ๋อนี่ไง พี่บอยพี่บอยผมอยู่ตู้นี่ผมอยู่ตู้นี่ ไอ้ตู้เดิมพี่ตู้เดิมพี่ อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง
อะไรของ
ไอ้ฟุก
ครับ
ไอ้
กำลังไปบ้านเล็กกำลังไปบ้านเล็ก
โอเคพี่โอเค
ไปไม่ได้ว่ะปิดลายวิ่งกู
ไปพี่ลงมาได้เลยลงมา ลงมาได้เลย
กูต้องการตัวนี้
เด็กเด็กเด็กผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่
โดนป่ะโดนป่ะ
จุกเด็ก
กูต้องการตัวนี้
จานเจปั่นแยกไป
จุกเด็กอยู่
โอเคโอเค
แน่จุกเด็กน้อย
เรามีกุญแจเหรอเนี่ย
จุกเด็กน้อยเหรอ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้ผมปั่นอยู่ตรงท่อนซุง
กูต้องการตัวนี้
อยู่ตรงท่อนซุงข้างๆโรงงาน
อยู่พี่อยู่พี่
เฮ้ย
ปล่อยโดน
พี่สวย
นี่ไงจุกเด็กน้อยอ่ะกูอ่ะ
ปล่อยโดนเหรอ เออชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันเป็นนะเนี่ย
จุกเด็กน้อยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ต้องปั่นให้ก่อนจะช่วย
หลุดป่ะหลุดป่ะเบนสวยเบนสวยเบนสวยเบน
พี่บอยพี่ไปดีพี่แสบตาแสบตาพี่แสบตาแสบอีกแสบอีกแสบอีก
สวยเบนสวยเบน
โอ้โห
สวย
เบนหน้ามาไม่หายไปแล้ว
เอาหายไปเลยหายไปเลยหายไปเลย
อยู่หลังโกดังอยู่หลังโกดัง
หายไปเลย
เลือกตู้อยู่เลือกตู้อยู่
อันแน่อันแน่
อันดูดาวอยู่
กำลังโอ้พี่บอย
ไม่เป็นไรพี่ยังไม่โดนโมลี่พี่ยังไม่โดนโมลี่พี่ใจเย็น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้เย็นใจเย็น
เบสเมนต์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
ไม่เคยเล่นเปิด
ไม่ดุนะน้องไม่ดุไม่ดื้อนะ ไม่เอาไม่ดื้อนะ ไม่เอาไม่ดื้อนะ
สวยสวยเบสสวยเออให้หลุมเปิดยัง
ยังต้องอีกเครื่องต้องอีกเครื่องเฮ้ยเขายืนบล็อกเขาไม่ให้ช่วย
ใช่เหรอ
เขายืนบล็อกทาง
โอ้โหไม่ดังมาเล่นอย่างนี้วะ
ปั่นเร็วปั่นเร็ว
ปั่นดิปั่นดิปั่นดิหาเครื่องปั่นกัน
ผมมาตรงที่บอสตายมีเครื่องปะวะ
เฮ้ย
ฆาตกรหรือว่ายาม
มีตรงที่บอสตายข้างหลังมีเครื่อง
โอเคโอเคโอเคหมุนลงไปหมุนลงไป
คนที่ใช่
ยืนเฝ้าเกินยืนเฝ้าเยอะเกินโอ้โหยืนบล็อกทางเข้าโอ้โห
เขายืนบล็อกเขาไม่
โอ้โหนี่มัน toxic killer ว่ะน้องๆดูดิ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วจานเจแอบไว้จานเจ กลับไปแล้วกลับไปแล้วปิดหน้าต่างไม่ให้เข้าเขากลับไปเฝ้าเหมือนเดิม
โอ้ toxic killer ว่ะน้องๆดูดิโอ้นี่มันแบบต้นฉบับเลยนี่หว่า
ฆาตกร2016
พี่บอยพี่ผมลงไปไม่ได้ว่ะพี่เปิด stream ดูมัน
กั้นหน้าต่างด้วย
พี่เปิด stream ดู
สมัย 2016เลยบ้านแบบนี้
เฮ้ยมันลงมาข้างล่างแล้วมันลงมายืนจูบกูเลยเนี่ย
โอ้เย็นแค่
ช่วยได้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 
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยววิ่งไปช่วยเลย
เอาเครื่องนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรายัดลงไปช่วยแล้ววิ่งขึ้นมาหลอมๆสบาย
พี่ phase 2ไม่เป็นไรพี่เพราะว่ามันเอา molly มาพี่
จัดไป
โอเคพี่
หลุมเกิดแล้ว
โอเค
เราจะยัดหรือว่าหาหลุมหรือยังไงจารเจ
ฆาตกรเบต้า2016อยู่
เขาขึ้นไปแล้วนะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันมาบล็อกที่เดิมมันมาบล็อกที่เดิมเลย
ไม่สนใจ
ลงไม่ได้
กันยังไง
น่าเกลียดเกิน
มองเหรอมองตาเหรอมองตา
หัว
ยิงกูยิงกู
หาหลุมหาหลุม
เจมา เจเจมันมีจังหวะลงได้มีจังหวะลงได้ผมรอให้ผมรอให้
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่โดนยิงลมยิงลมยิงลม
โอเคโอเคโอ้โหไฟแดงส่องมาแล้วว่ะ
ยิงลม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 
ท่ออยู่ไหนวะท่ออยู่ไหนวะ
จ่าเจลงไปช่วยนะจ่าเจ
ลงมายังไงลงมายังไงอาจารย์เอ๋เนี่ยตกใจเนี่ยดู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 ดิดูมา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 
ผมบล็อกผมบล็อก
พี่บอยพี่บอย
ขึ้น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 
พี่บอยพี่บอยพี่บอยเข้าตู้พี่บอยเข้าตู้
เข้าแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว กูเข้าตู้แล้ว
มันไม่ออก
มันยืน
พี่บอยรอนะ
ยักหน้าอยู่ยักหน้าอยู่ยักหน้า
พี่บอยรอนะ
มาผมไปหาหลุมนะผมไปหาหลุมนะผมไปหาหลุมนะ
โอเคไปหาหลุมไปหาหลุมก่อนไปหาหลุมก่อน
เฮ้ย
พี่บอยพี่บอยแทงหลัง พี่บอยแทงหลังมัน
โอ้ยไอ้เหี้ยมันรู้มันรู้
จ่าเจ
หาหลุมหาหลุมหาหลุมเบน
ไอ้เหี้ยมันจะโมลีกู
ได้ผม ไม่เจอ
มันกดผิดมันกดผิด
ผมไม่เจอหลุม
ไอ้เหี้ยหลุมอยู่ไหนวะเนี่ย
จานเจ
ฆาตกร 2016
เบนซ์เราหาหลุม อยู่บนเนินดูบนเนินดูบนเนิน
หาแล้ว
ตาย
อุ้ยโบลีแล้วโบลีแล้ว
เฮ้ย toxic เกิน
ให้กูเป็นฆาตกรแหละ
ฆาตกรตัวนี้แม่งนึกว่ารปภไอ้เหี้ย
เออ
เอ้าไปไหนแล้ววะ
กี่เฝ้าเกิน เฮ้ยอยู่บ้านเล็กมั้ยเนี่ยอยู่บ้านเล็กมั้ยเนี่ย
เอ้า มันไปไหนแล้ววะ
ผมดูให้ผมดูให้
มันไปไหนแล้ววะ
เราวิ่งไปด้วยกันเลย
map อยู่กับ map อยู่กับ map อยู่กับ
เอ้า
map อยู่ใต้ดินอะ
เอออยู่ที่พี่อยู่ที่พี่ใต้ดิน
ขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
ใช่เหรอ
จาเจ
ไอ้เหี้ยหลุมอยู่ไหน
เขาขึ้นมาแล้วอยู่ซ้ายผมเนี่ย
หาหลุมไม่เจอ เฮ้ยหลุมหายากเกินตาเนี่ย หลุมบั๊กปะเนี่ย
เขาเปิดตู้เขาเปิดตู้ทำอะไรไม่รู้
หลอนเหรอหลอนเหรอ
จาเจหาหลุมไม่เจอ
หาหลุมไม่เจอเหมือน
แย่แล้ว
เหี้ยเขาหลอนไปเขาหลอนเขาหลอน
กัน
เขาหลุมอยู่ตรงนู้นแน่เลย ตรงนี้เขาอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
ฝั่งนี้ไม่มีแล้วอ่ะต้องอยู่ฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
ได้ยินเสียงเบาๆ
อยู่ตรงนี้
ใน
เออว่ะ
เขายืนเฝ้าหลุม
หูที่พิการของกู
ใช่เหรอ
เขาเฝ้าหลุมได้เลยไม่รู้ว่าทำอะไรตรงนู้นไม่รู้อ่ะ
เบนมองอยู่เหรอเบนมองอยู่เหรอ่
แน
ใช่ใช่เขาอยู่ตรงเอ้ยมาแล้วมาแล้วแต่ออกมาแล้ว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 อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ยังไม่พอ
ในหลุมวะเนี่ย
มานี่
เบนจุกเหรอเบนจุกเหรอ
มานี่
ไม่ได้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 
อย่าหลุมไม่เจอ
เจอป่ะตรงนั้นตรงนั้นหลุมป่ะเจอป่ะ
2016 you know
ไม่เจอไม่เจอ
เอ้าจาเจแย่แล้ว
เอาตรงนี้ก็ไม่มี
หลุมอยู่ไหนเนี่ย
แทงหลัง
เหมือนหลุมบั๊กอะ
เขาอยากหน้าเขาอยากหน้า เขา
ไอ้เหี้ยหลุมอยู่ไหนวะ
ยืนจูบ
เฮ้ย
ในบ้านใหญ่ปะ
ไม่ในบ้านใหญ่ผมวิ่งดูแล้วไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้า
บ้านฟ้า
บ้านฟ้าไม่มี
แตก
ตรงกลางปะ
โอ้โหเข็มไม่พอบอดี้บ็อกด้วย
2016
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ยุค 2016 you know
จาเจ ไปลงไปใต้ดินลงไปใต้ดินไปหากล่องฮิวช่วยได้เอ้าจาเจ
Dead by 2016
ไอ้เหี้ย
มองออร่ากระโดดลงล่าง
ตายสาม
กูโดนทิ้ง แล้วเมื่อกี้เราเห็นเราวิ่งเลยหลุมกันได้ไงวะตรงเมื่อกี้
เออไม่พวกเราวิ่งไปหลังข้างหลังมันอยู่ข้างหน้าเลยมันอยู่
อ๋อมันอยู่ข้างหน้า
เออมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่
เอาล่ะกดสี่เหลี่ยม
เฮ้ยมันดึงหน้าว่ะมันดึงหน้าว่ะ
2016 ไหม สำหรับฆาตกรเมื่อ4
เฮ้ย
ปีที่แล้ว
อะไรจานฟุกมึงฆ่ากูไม่ได้ จานฟุกมันฆ่าผมไม่ได้ว่ะน้องๆเฮ้ยมันเก๊กหล่อด้วยดูดิมันดึงหน้าเลยมันเบ่งกล้ามแล้ว
ของจริง
มันตบมือตบมือ อะไรของมันวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันมองแยดแล้วมันก็ยิ้มอ่ะมันแบบมันภูมิใจจัดเลยดูดิ
เขาแฮชแท็ก2016 เขาแฮชแท็ก2016กันเต็มเลยว่ะ
เฮ้ยอะไรของมันวะน่ะ คืออะไรวะผมอยากรู้ความหมายวะ
เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ
ผมอยากรู้ความหมายวะ
1, 2, 3, 4. Okay.